กำลังจะคลีนเห็ดอยู่เนี่ย เห็ดนางฟ้า ใช้แปรงคลีนเอา สวยมากค่ะเนี่ย สวยๆเนี่ย ตัดตรงนี้ออกไป ตัวแมลงก็เยอะเหมือนกัน มีตัวไอ้สลัก
Mm.
ไม่อยากล้างน้ำ เพราะว่ากินทำให้อมน้ำ หรือต้องเอาใช้แปรงขัด สะอาดแล้วเนี่ย อันหนึ่ง ใช้เวลาคลีนนานเหมือนกันนะเนี่ย อันหนึ่ง อันหนึ่ง
Making a video again?
Yeah. Send to a lady. Can say the name. สองอัน สามอัน นี่อันนี้ อันนี้เล็ก เสียดายไม่ไปเจอตอนตุมๆ รถผ่านเมื่อวาน แต่ไม่แน่ใจ เพราะว่าต้องรีบกลับบ้าน มันมืดแล้วด้วย เมื่อวานยิ่งมืดตึ๊ดตื้อเลย แทบจะไม่เห็นแต่ว่าผ่านเห็นอยู่ วันนี้ก็ไปเคาะบ้านคนเนี่ย แล้วก็ไปขอเขาถ่ายรูปแล้วก็เก็บไปเลย เขาบอกระวังนะ poison เราบอกโอเค เราจะเอาไปตรวจดูว่ามัน poison ค่ะ ไม่กล้าบอกเขาว่ากินได้ แต่เกิดเขากินแล้วเขาแพ้ เราจะมีปัญหาอีกไปบอกเขา แต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนกินแล้วก็แพ้ ขนาดกินได้ยังแพ้ยังมีเลย โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเอาอีก เลิกงานแล้วไปแวะ ถ้าฝนไม่ตกนะคะ ถ้าฝนตกก็ไม่ไหวหรอก สวยมากเลย เพื่อนบอกไปซื้อที่ตลาดไม่เห็นสวยแบบนี้เลย อันนี้สวยฝ่าจะมาก็ช้ำอ่ะ คนนั้นจับคนนี้จับ อู้ช่อนี้เล็ก น่ารักดี เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเก็บช่อเล็กๆ ช่อใหญ่ๆไม่เอา